โอ้ yeah โอ้ yeah โอเคกูอัดละเทน เราขอแค่ตรงนี้ไม่ถึงนาทีก็พอ เพราะถ้าถึงนาทีนี่คือกูน่าจะไม่เหลือขี้แล้ว
ต่อนะก็ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ที่แบบ
แล้ว Forsaken มันคือ map อะไรวะ
แนวเอาชีวิตรอด ให้เราสามารถ เก็บตัวฆาตกร
หรือว่าฆาตกรมันบีบเรา ช่างแม่งมันแล้วในสุกูจะได้เล่นละ
เย้
โอ้ เอ้ยมึงเริ่มคลิปมามึงก็เอากันเลยเหรอวะ ไอ้เฮียแม่งวิ่งมาหากูแล้ว กูยังทันเล่นเชดเดสกายเอง เฮ้ย ไก่ย่าง อ้าวโดนสโลไปเลยอู้อุ้ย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 เอ้าเอ้าอู้อู้เอ้าเอ้า จ้ะ ไหนวะ ไม่นะ โอ้โอ้ย ไอ้เขาภูเขาตรงนี้ออกแล้วเหรอ
ตายแล้วครับน้อง
กูเพิ่งจะไม่รู้ เอ้ย กูเพิ่งจะรู้ เอ้ย กูเพิ่งจะรู้ตอนนี้นี่แหละ
Power
เฮ้ย มัน drop med kit นี่ว่ะ อ้าว สวยเลย กูมีทั้ง med kit กูมีทั้งน้ำยาฮิวเลือด เอ้า เอาไปหาใครวะนะเอ้ย ไอ้เหี้ยมัน กูไม่แดกพิซซ่าเว้ย กูแดกไก่ย่าง อย่านะเว้ย อุ้ย อย่านะเว้ย มันจะตายเพราะลูกน้องมันเนี่ย เฮ้ย มันวิ่งมาหากูแล้ว โดนด้วย แม่นเกิน
บอกที่อยู่โรซาก้ามาซะ เวรแกตาย
โอเค เดี๋ยวกูบอกให้ ว่ามันอยู่ที่เนินเขาหิมาลัย ไอ้เหี้ยกูรอดละ แล้วกูให้เมชีมันไปนี่วะ แดกยาก่อนเลย
เฮ้ยตาย
เอ้ยเหี้ย แล้ว007 X7 มึงอะ พ่อมึงอะ กูไม่ใช่พ่อมึง
Nope.
เออ อ้าวเฮียแฟนตาย โอ้พี่ชายวิ่งมาแล้วมันจะฆ่าพ่อตัวเอง มันชั่วมากเลยมันจะฆ่าพ่อตัวเอง เชี่ย โคตรมันอ่ะโคตรมันอ่ะ พี่ก็จุกเกินโอ้โหพี่ก็จุกเกินพี่ก็จุกเกิน เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เซลเซลเซลโอ้โหตายตายตายไม่เหลือที่แล้วไม่เหลือที่แล้วไม่เหลือดาให้จกที่แล้วโอ้โห บีบคอหอยพ่อตัวเอง